ม็อบเพื่อใคร การประท้วงเคยถูกมองว่าเป็นพลังประชาชน แต่หลายครั้งในประวัติศาสตร์ไทย สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่พลังของมวลชน แต่คือเครื่องมือของคนเสียผลประโยชน์ทางการเมือง คนที่ลงถนน เชื่อว่าตัวเองกำลังเรียกร้องสิทธิ์ แต่รู้ไหมว่าหลังจบม็อบคนที่เคยเสียผลประโยชน์กลับได้ตำแหน่ง ส่วนประชาชนกลับต้องอยู่กับความวุ่นวาย เศรษฐกิจพัง ความแตกแยก และชีวิตที่ยากขึ้นกว่าเดิม ใครอยู่เบื้องหลังเงินทุน เวที และสื่อ ใครได้ผลประโยชน์หากรัฐบาลล้ม ใครคือคนที่เสียที่สุด คำตอบคือ ประชาชนธรรมดาธรรมดาแบบเรานี่แหละ ทุกครั้งที่ถนนลุกเป็นไฟ ประชาชนไม่ได้ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น แต่คนเดิมๆบนเวทีก็วนกลับมาอยู่ในอำนาจเสมอ ม็อบเริ่มจากอุดมการณ์แต่จบด้วยอำนาจของคนบางกลุ่ม ประชาชนถูกใช้เป็นเครื่องมือ และถูกลืมในวันต่อมา แชร์คลิปนี้ถ้าคุณไม่อยากให้เสียงของประชาชนตกเป็นเพียงเบี้ยในเกมการต่อรองอำนาจอีกต่อไป